ตอนที่ หกร้อยสามสิบหก ซอมบี้ฝูงใหญ่จะปรากฏตัว การปลอบใจคนต้องใช้ทักษะ คุณต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าปัญหาไม่ได้เป็นเพราะพวกเขา แต่เป็นเพราะคู่แข่งของพวกเขาต่างหาก นี่คือเคล็ดลับของหลินเยวียนในการปลอบใจคน ทุกคนกระจ่างด้วยตนเอง เมื่อปลอบเจียงขุยเสร็จหลินเยวียนมุ่งหน้าไปยังบริษัท ครั้นภารกิจสำเร็จจึงซ่อนเร้นตัวตนและชื่อเสียงหนึ่งมาถึงบริษัทได้ไม่นานซุนเย่าหัวก็พาเผยเทียนมายังห้องทำงานของหลินเยวียน ทั้งสองฝ่ายนัดหมายเพื่อพบกันล่วงหน้า เหตุผลหลักคือเผยเทียนสร้างเกมพืชปะทะซอมบี้เสร็จแล้ว และที่มาในวันนี้เพื่อให้หลินเยวียนทดลองเล่น ถึงอย่างไรเกมนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้หลินเยวียนเล่น ตอนนี้มีด่านไม่มากครับคุณลองเล่นดูว่าถูกต้องหรือไม่ ส่วนตัวผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ เผยเทียนเอ่ยจากคำพูดของเขาฟังได้ความว่าเขาค่อนข้างมั่นใจในเกมนี้ ได้ครับ หลินเยวียนเปิดเกมพลางมองไปยังหน้า interface interface ของเกมนับว่าคุ้นตาแน่นอนว่าแตกต่างกับเวอร์ชันดั้งเดิมเล็กน้อย แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญตราบใดที่วิธีการเล่นและสไตล์โดยภาพรวมไม่มีปัญหา ขอบด้านบนมีทานตะวันและต้นถั่ว วิธีการเล่นนั้นค่อนข้างเรียบง่าย ทานตะวันคือเส้นลมปราณของเศรษฐกิจ ส่วนพืชจำพวกถั่วเป็นอาวุธในการปกป้องสวน เมื่อเห็นว่าหลินเยวียนปอลูกดอกทานตะวันอย่างคล่องแคล่ว รอให้ซอมบี้ปรากฏตัวจึงใช้ถั่วยิงใส่อีกฝ่ายผลปรากฏว่าซอมบี้ถูกจัดการก่อนที่จะไปถึงถั่ว รุ่นน้องสุดยอดมาก ซุนเย่าหัวอดไม่ได้ที่จะเอ่ยชื่นชม หลินเยวียนคลี่ยิ้มบางรู้สึกตัวลอยอยู่ในใจ เป็นอย่างที่คิด เกมฝึกไหวพริบเหมาะกับตนเอง เมื่อมีเงินเพียงพอระดับความเร็วมือของหลินเยวียนแต่ถึงจุดสูงสุด หลังจากทำงานอย่างสมบูรณ์แบบเขาวางถั่วไว้ทุกแถวจนสวนของเขาติดอาวุธครบครัน รุ่นน้องโหดแท้ ซุนเย่าหัวยกนิ้วโป้งขึ้น ซอมบี้พวกนี้ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายแล้ว ที่จริงก็พอได้ หลินเยวียนถูกชมจนรู้สึกเก้อเขิน อันที่จริงแนวคิดเรียบง่ายมากเราต้องรวบรวมทรัพยากรและใช้มันเพื่อสร้างหน่วยอื่นๆประเด็นสำคัญอยู่ที่เมื่อไหร่ควรพัฒนาเศรษฐกิจ เมื่อไหร่ควรพัฒนากองทัพ รุ่นน้องวิสัยทัศน์กว้างไกลจริงๆ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ เผยเทียนซึ่งอยู่ด้านข้างมองเจ้านายคนดังซึ่งซื้อสตูดิโอของตัวเองด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อ ขี้ประจบอะไรขนาดนี้ นี่เป็นระดับที่นักเรียนป หนึ่งทำได้ไม่ใช่หรือไง ถั่วนี้แข็งแกร่งเกินไป หลินเยวียนใช้เวลาสักพักก่อนจะเสนอแนะเป็นครั้งแรก งั้นผมมาจะกลับไปปรับข้อมูล ไม่ต้องยุ่งยากครับผมมาจะส่งข้อมูลให้คุณ หลินเยวียนหยิบสำเนาขององค์การออกแบบข้อมูลเกมที่พิมพ์เมื่อไม่กี่วันก่อนออกมาให้เผยเทียนทันที เผยเทียนเปิดดู ชื่อ ต้นถั่ว ความทนทาน สามร้อย พลังโจมตี ยี่สิบ ระยะ แนวตรงด้านหน้า ระยะห่างการโจมตี หนึ่งจุดสี่ วินาที ราคา หนึ่งร้อย แสงอาทิตย์ ระยะเวลาแช่แข็ง เจ็ดจุดห้า วินาที สามารถปลูกในหญ้า ดอกบัว กระถางดอกไม้ ลักษณะอาจจำเพาะ ยิงถั่วหนึ่งนัดต่อการโจมตี อัญประกาศคู่ เอกสารนี้ประกอบไปด้วยข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับต้นไม้ในพืชปะทะซอมบี้ รวมแล้วกว่า สี่สิบ ชนิด จากมุมมองของมืออาชีพอย่างเผยเทียน การออกแบบเหล่านี้สมเหตุสมผลมาก เผยเทียนตกตะลึง นี่คือการออกแบบที่คุณเพิ่งทำเสร็จในช่วงนี้เหรอครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ หลินเยวียนตอบอย่างคลุมเครือ เขาต้องการเล่นเวอร์ชั่นที่เหมาะสมที่สุดโดยเร็ว ดังนั้นเขาจึงเลือกจัดเรียงข้อมูลออกมา นี่คือเกมที่เขาจ่ายเงินแลกมาจากระบบ ข้อมูลใดๆในเกมล้วนถูกจดจำอย่างชัดเจนในสมองของเขา และหากให้เผยเทียนค่อยๆคลำทางจะเสียเวลามากเกินไป คุณคืออัจฉริยะด้านการออกแบบเกม เผยเชียนเอ่ยชื่นชมจากใจ ถ้าหากไม่ได้เห็นกับตาคนเองเขาแทบไม่อยากเชื่อเลย ผู้ผลิตข้อมูลนี้คือนักประพันธ์เพลงและนักเขียนบทจริงหรือ เดี๋ยวนะ นักประพันธ์เพลงหรือนักเขียนบทดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่เหมือนกัน นอกจากนั้นคล้ายกับว่าเซี่ยนายเองจะวาดรูปได้ด้วย เขาเคยเห็นเซี่ยนายวาดฉากของเกมออกมาอย่างง่ายดาย ถ้าไม่มีทักษะด้านการวาดภาพระดับสูงไม่มีทางทำออกมาได้ระดับนี้ เพราะฉะนั้นแท้จริงแล้วเซี่ยนายก็เป็นจิตรกรที่เร้นไกลอยู่ เชี่ย อาจารย์เซี่ยนายคนนี้เหมือนว่าจะเป็นขาใหญ่ที่เชี่ยวชาญร้อยแปดแขนงวิชา ดนตรีประกอบเดี๋ยวผมส่งให้ครับ หลินเยวียนอยากให้โครงเรื่องนำไปสู่การเปิดตัวเกมโดยเร็วที่สุด ดังนั้นเขาจึงเตรียมดนตรีประกอบไว้ล่วงหน้า ได้ครับ เผยเชียนกระปรี้กระเปร่า ตอนนี้เขายกให้หลินเยวียนเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ด้านการออกแบบเกมที่เร้นกาย ในความเป็นจริง หลังจากพัฒนาเกมพืชปะทะซอมบี้และทดสอบเกมกับพนักงานคนอื่นๆในสตูดิโอแล้วเผยเชียนจึงได้เข้าใจถึงคุณค่าและความเป็นไปได้ของเกมนี้ จะได้รับโด่งดังเป็นพลุแตกหรือไม่นั้นพูดยาก แต่อย่างน้อยเกมนี้จะทำรายได้หลังจากเปิดตัว เนื่องจากเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นความสนุกหรือความน่าสนใจล้วนมีครบ เรียกได้ว่าเป็นมีความคิดสร้างสรรค์เป็นอันดับต้นๆในบรรดาเกมใช้ไหวพริบ รุ่นพี่ลองเล่นดูครับ หลินเยวียนเชื้อเชิญ ซุนเย่าหัวย่อมตกปากรับคำในทันที ไม่นานบนหน้าจอก็ปรากฏข้อความว่าซอมบี้กินสมองของคุณแล้ว ซุนเย่าหัวถอนหายใจ ฉันสู้รุ่นน้องไม่ได้เลย เผยเชียนซึ่งอยู่ด้านข้างคลึงขมับ เสแสร้งยังไงให้ไม่เนียนขนาดนี้ครับเนี่ย มีคนไม่ผ่านด่านแรกของพืชปะทะซอมบี้ด้วยหรือ หลินเยวียนกลับเอ่ยปลอบซุนเย่าหัวอย่างจริงจัง พี่ทำได้ดีแล้วครับเพียงแต่ผมเก่งเกินไป เผยเชียน ทั้งการจับคู่พืชรูปแบบกองทัพขณะต่อสู้แม้แต่การเลือกว่าจะป้องกันหรือโจมตีขณะพืชและซอมบี้เผชิญหน้ากัน ทั้งหมดนี้ล้วนจัดอยู่ในกลยุทธ์ในเกม กลยุทธ์ที่ถูกต้องคือกุญแจสู่ชัยชนะในการรบ เมื่อมองจากมุมนี้อันที่จริงเกมนี้ออกจะยากอยู่สักหน่อย แต่ว่าเราอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้กันตั้งแต่ด่านแรกได้ไหมล่ะ ด่านแรกๆมีไว้สำหรับแนะนำมือใหม่เพื่อให้มือใหม่เข้าใจวิธีการเล่นเกมนี้เท่านั้นเอง เรื่องนี้เอาไว้ก่อน หลินเยวียนพูดด้วยสีหน้าจริงจัง รุ่นพี่ซุนเย่าหัวผมมาจะลงทุนในสตูดิโอเกมกับพี่ด้วย ทำเป็นบริษัทไปเลยแล้วต่อไปเรามาสร้างเกมด้วยกัน ได้สิ ซุนเย่าหัวตอบตกลงด้วยความเปรมปรี ให้นายเป็นหัวหน้าเลย ไม่ต้องหรอกครับ หลินเยวียนเอ่ย หัวหน้าก็คือพี่ผมถือหุ้นเป็นนักออกแบบเกมใช้ชื่อจริงในช่องนักออกแบบ ทำตามที่รุ่นน้องบอกเลย ซุนเย่าหัวไม่ได้คิดมาก เขาเพียงแค่ดีใจที่ได้เปิดบริษัทเกมร่วมกับรุ่นน้อง ส่วนบริษัทเกมนี้ทำเงินได้หรือเปล่านะหรือ ของพันนั้นจะไปสำคัญเท่า ซุนเย่าหัวและเซี่ยนายเปิดบริษัทเกมร่วมกันได้อย่างไร นักร้องคนอื่นในราชวงศ์ปลามีใครเปิดบริษัทกับรุ่นน้องได้อีกไหม มีแค่ฉันซุนเย่าหัวนี่แหละ หลังจากสรุปความตั้งใจพื้นฐานได้แล้ว ซุนเย่าหัวจึงขอตัวกลับไป ขณะที่เดินออกมาจากสตาร์ไลท์ เผยเทียนเอ่ยอย่างสะท้อนใจ อาจารย์เซี่ยนายสุดยอดมากเลยครับ เก่งกว่าที่เขาลือกันอีก ซุนเย่าหัวคลี่ยิ้มบาง คุณคิดว่าที่คุณเห็นคือทั้งหมด เผยเทียนชะงัก ยังไม่ทันได้ขบคิดอย่างลึกซึ้งถึงความหมายของคำพูดนี้ จู่ๆซุนเย่าหัวก็เอ่ยอย่างเจ้าเล่ห์เพทุบาย จริงสิเกมนี้เห็นบอกว่าซอมบี้ฝูงใหญ่จะปรากฏตัว ซอมบี้ฝูงใหญ่อยู่ไหนล่ะครับ เผยเทียน ชั่วขณะหนึ่งเขาไม่สามารถบอกได้ว่าซุนเย่าหัวจริงจังหรือล้อเล่น หนึ่ง ครั้นภารกิจสำเร็จจึงซ่อนเร้นตัวตนและชื่อเสียงมาจากบทกวีของยอดกวีหลี่ไป ตอนที่หกร้อยสามสิบเจ็ดเรื่องภาพยนตร์ผมขอถอยเรื่องดนตรีผมต่อยหนัก หลังจากที่ซุนเย่าหัวออกไปกู้ตงเข้ามาในห้องทำงานของหลินเยวียน พิธีมอบรางวัลดราก้อนอวอร์ดปีนี้เริ่มแล้วภาพยนตร์เรื่องสไปเดอร์แมนของคุณในปีที่แล้วเข้าชิงรางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมจะดูถ่ายทอดสดไหมคะไม่แน่ครั้งนี้อาจได้รางวัลดราก้อนอวอร์ดรางวัลภาพยนตร์ชั้นนำของบลูสตาร์หลินเยวียนเคยได้รับรางวัลดราก้อนอวอร์ดสาขาเพลงประกอบยอดเยี่ยมจากเรื่องนักปรับเสียงเปียโน หลังจากนั้นภาพยนตร์ทุกเรื่องของหลินเยวียนล้วนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลใดสักรางวัลหนึ่งแต่กลับไม่เคยได้รับเลยสักรางวัล รวมไปถึงภาพยนตร์ที่ได้รับเสียงชื่นชมสูงสุดอย่างปากงสุนัขยอดกตัญญู นั่นแสดงให้เห็นว่าเกณฑ์ของรางวัลนี้สูงมากครั้งนี้หลินเยวียนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลดราก้อนอวอร์ดจากภาพยนตร์เรื่องสไปเดอร์แมนในสาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม เกี่ยวข้องกับชุดของสไปเดอร์แมนนี่คือชุดที่หลินเยวียนออกแบบให้กับเจียนอี้ซึ่งเป็นนักแสดงชายครั้งหนึ่งเคยนำไปสู่กระแสสินค้าสไปเดอร์แมนจึงไม่น่าแปลกใจที่ได้เสนอชื่อเข้าชิงสาขาออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม อันที่จริงหลินเยวียนติดตามรางวัลดราก้อนอวอร์ดมาตลอดหลายปีนี้ เขาอยากคว้ารางวัลดราก้อนอวอร์ดอีกสักครั้งแต่น่าเสียดายที่ผิดหวังตลอดหลายปีที่ผ่านมา เหตุผลหลักที่เขาสนใจไม่ใช่เพราะเกียรติยศแต่เป็นมูลค่าเพิ่มซึ่งระบบมอบให้แก่รางวัล ประการแรกโบนัสค่าความโด่งดังซึ่งได้จากรางวัลดราก้อนอวอร์ดนั้นสูงมากประการที่สองหลินเยวียอนมีภารกิจระบบหนึ่งซึ่งเกี่ยวข้องกับรางวัลดราก้อนอวอร์ดหากคุณได้รับรางวัลดราก้อนอวอร์ดจะได้รับกล่องสมบัติแบบสุ่มจากระบบหนึ่งใบกล่องสมบัติแบบสุ่มลึกลับมากถ้าเกิดสุ่มได้กล่องสมบัติเงินหรือกล่องสมบัติทองคำล่ะถึงแม้หลินเยวียนจะเข้าใจว่าระบบบองนี่น่าจะเล่นมุกสุ่มจอมปลอมกับตนก็เถอะ แต่ทุกเรื่องล้วนมีคำว่าถ้าเกิดยิ่งไปกว่านั้นต่อให้สุ่มขึ้นมาแล้วได้กล่องสมบัติกระจอกงอกง่อยอย่างน้อยค่าความโด่งดังที่ได้จากรางวัลก็นับว่ายิ่งใหญ่มากเมื่อภาพยนตร์เรื่องนักปรับเสียงเปียโนคว้ารางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยมในปีนั้นค่าความโด่งดังของหลินเยวียนทวีคูณสูงขึ้น เมื่อคิดถึงจุดนี้หลินเยวียนจึงเอ่ยปากผมดูสักหน่อยแล้วกันเขาเปิดคอมพิวเตอร์ล็อกอินเข้าเว็บไซต์ Dragon Award พิธีมอบรางวัล Dragon Award เป็นงานประจำปีในอุตสาหกรรมบันเทิงและมีการถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มวิดีโอ ดังนั้นตอนนี้ฮันโจเข้าผนวกรวมแล้วรางวัล Dragon Award วันนี้จึงเป็นรางวัลที่ผู้ผลิตภาพยนตร์ชั้นนำของชินฉีชูเยี่ยนฮันส่วนใหญ่ในวงการบันเทิงเข้าร่วมจะดึงดูดผู้ชมได้มากแค่ไหนไม่ต้องบอกก็รู้ และโดยพื้นฐานแล้วหลังจากงานประกาศรางวัล Dragon Award จบลงมักจะเกิดประเด็นถกเถียงของสาธารณชน วันนี้ก็เช่นเดียวกันหลินเยวียนเพิ่งเปิดการถ่ายทอดสดรางวัล Dragon Award ก็เห็นคอมเมนต์วิ่งกันอย่างเนืองแน่น เลิศมากรางวัล Dragon Award ปีนี้มีห้าทวีปเข้าร่วมเท่ากับครึ่งหนึ่งของบลูสตาร์เป็นสักขีพยานร่วมกัน รู้สึกว่าวงการหนังของฉีโจมีแววกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้ง รางวัล Dragon Award ทุกครั้งถึงภาพยนตร์ฉีโจจะมีมากที่สุดแต่ทวีปที่ผนวกรวมเข้ามามีมากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ Dragon Award มีเมล็ดพันธุ์นับร้อยที่พลีบานเดาว่าปีเย่เป็นผู้เขียนบทยอดเยี่ยมของปีนี้ ผู้กำกับยอดเยี่ยมเฉิงนวลน่าจะมีหวังมากที่สุดนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมปีนี้แข่งขันดุเดือดที่สุดการแสดงของนักแสดงหลายคนเรียกได้ว่าเข้าขั้นสมบูรณ์แบบนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็ดูเดือดไม่แพ้กันแต่ฉันค่อนข้างเชียร์ซ่งอวีจื้ออัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวรางวัลที่ผู้ชมให้ความสนใจมากที่สุดคือรางวัลด้านสาขากำกับภาพยอดเยี่ยมสาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมและสาขานักแสดงนำยอดเยี่ยม ไม่มีใครถกเถียงกันเกี่ยวกับสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับรางวัลข้างต้นอันที่จริงสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมไม่ได้โดดเด่นมากนัก สาขาเพลงประกอบยอดเยี่ยมนั้นเหนือกว่าสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมหลายเท่า ในเวลานี้จู่ๆหลินเยวียนก็เห็นคอมเมนต์ซึ่งเกี่ยวข้องกับตนเอง เซี่ยในไม่มาเข้าร่วมพิธีประกาศรางวัลดราก้อนอวอร์ดอีกแล้ว มาแล้วคว้าน้ำเหลวทุกครั้งคงไม่อยากมาหรอก ฮ่าฮ่าเซี่ยในเหมือนว่าจะพลาดรางวัลมาหลายปีแล้วนะ หนังทุกเรื่องได้เข้าชิงดราก้อนอวอร์ดแต่ก็คว้าน้ำเหลวทุกครั้ง เขาเคยได้รางวัลสาขาเพลงประกอบยอดเยี่ยมแล้วไม่ใช่หรือ เซี่ยในคว้ารางวัลเพลงประกอบยอดเยี่ยมไม่ใช่เรื่องปกติหรอกหรือ ดนตรีเป็นสาขาดั้งเดิมของเขาอยู่แล้ว แต่ที่จริงแล้วเขาไม่เคยได้รางวัลที่เกี่ยวข้องกับตัวภาพยนตร์เลยสักครั้ง ลองดูว่าครั้งนี้เซี่ยในจะคว้ารางวัลได้ไหม เซี่ยในเข้าชิง เข้าสิคุณไม่เห็นในรายชื่อเหรอสไปเดอร์แมนเข้าชิงรางวัลสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม รางวัลดราก้อนอวอร์ดมีสาขานี้ด้วย เป็นรางวัลเล็กๆนะแต่ถึงยังไงก็เป็นดราก้อนอวอร์ดน่าจะพอมีน้ำหนักบ้าง ไม่น่าสนใจเอาซะเลย อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว หลินเยวียนถอนหายใจ อย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กนะ สาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมแล้วยังไง ไม่ว่ายังไงก็เป็นรางวัลสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมจากดราก้อนอวอร์ดเชียวนะ เอาเถอะ หลินเยวียนเองก็ชักจะเซ็งอย่างที่ไม่ค่อยเป็นบ่อยนัก คงจะดีไม่น้อยถ้าได้รางวัลใหญ่บ้าง โบนัสค่าความโด่งดังคงน่ากลัวมาก หลินเยวียนไม่ทันได้รู้สึกสะท้อนใจ พิธีประกาศรางวัลก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ในห้องส่งคึกคักจริงๆ การออกแบบเวทีนั้นสวยงามกว่าราชาหน้ากากนักร้องซะอีก ลองจินตนาการดูว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการถ่ายทอดสดแต่ละครั้ง ส่วนคอมเมนต์นั้นคึกคักยิ่งกว่า ทุกครั้งที่กล้องจับไปยังใบหน้าของเหล่าดาราภาพยนตร์ ความตื่นเต้นของผู้ชมจะถูกกระตุ้นถึงจุดสูงสุด ไม่นาน หลินเยวียนก็เห็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เขาคุ้นเคย มนุษย์มังกร ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในช่วงเวลาเดียวกับสไปเดอร์แมน และถูกกำราบอย่างงอเนตอนาถอยู่บ้าง ทว่าในดราก้อนอวอร์ดภาพยนตร์เรื่องนี้กลับได้รับรางวัลสาขา Special Effect ยอดเยี่ยม และเมื่อการถ่ายทอดสดดำเนินไปไม่นานพิธีกรก็อ่านถึงสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม ภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลดราก้อนอวอร์ดสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม หลินเยวียนดูต่อไปด้วยความคาดหวัง กู้ตงซึ่งอยู่ด้านข้างขยับเข้ามาด้วยท่าทางกังวลเล็กน้อย ขอแสดงความยินดีกับภาพยนตร์เรื่องราชินีที่ได้รับรางวัลสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมในครั้งนี้ครับ หลินเยวียนมีสีหน้าเศร้าหมองขึ้นมาทันที เหมือนว่าปีนี้จะพลาดรางวัลอีกแล้ว กู้ตงถอนหายใจยังไม่ลืมที่จะเอ่ยปลอบหลินเยวียน ไม่เป็นไรค่ะตัวแทนหลินปีหน้าเราค่อยลองใหม่ ในขณะนั้น คอมเมนต์พลันคึกคักขึ้นมา ฮ่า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 เซี่ยในพลาดอีกแล้ว เข้าชิงทุกปีพลาดทุกปี แม้แต่รางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมยังไม่ได้ แต่เรื่องมนุษย์มังกรที่ถูกยอดบ็อกซ์ออฟฟิศเกทับกลับได้รางวัล Special Effect ยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าเซี่ยในจะทำดนตรีได้รุ่งกว่าทำหนัง พ่อเพนไงนั่งกอดเขาร้องไห้ในห้องน้ำแล้วมั้ง ชุดสไปเดอร์แมนผู้หญิงไม่คู่ควรกับรางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมหรือไง อะไรนะนั่นไม่ใช่ชุดจากหนังต้นฉบับหรือ งั้นก็ช่างเถอะ ฉันจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังครั้งเดียวที่ภาพยนตร์ของพ่อเพนไงได้รางวัล คือสาขาดนตรีประกอบยอดเยี่ยม เซี่ยในเรื่องภาพยนตร์ผมขอถอยแต่เรื่องดนตรีผมต่อยหนัก เซี่ยในเรื่องเขียนเพลงใครก็สู้ผมไม่ได้ เรื่องผลิตหนังผมสู้ใครไม่ได้เลย อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว กู้ตงรีบเอื้อมมือไปปิดคอมเมนต์กระสุน ทันใดนั้นหลินเยวียนเอ่ยขึ้นอย่างหัวเสีย ทำไมชีวิตอัศจรรย์ของพายยังไม่เสร็จอีกล่ะครับ อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ กู้ตงเอ่ยเสียงเบา หนังเรื่องนั้น special effect สูงมาก ส่วนชีวิตมหัศจรรย์ทรูแมนโชว์เสร็จแล้วค่ะ หลินเยวียนสติขาดผึง งั้นเรามัวรออะไรกันอยู่เอาเข้าฉายเลยสิครับ กู้ตง อาหลินเยวียนพบว่าตนชักจะเวียนหัวขึ้นมา จึงปอรับน้ำเสียงของตน เรื่องนี้ก็ได้ครับให้หัวหน้าโจจัดการเอาเรื่องชีวิตมหัศจรรย์ทรูแมนโชว์เข้าฉาย ร้อนรนหลิงเยวียนร้อนรนสามปีแล้วนับตั้งแต่เรื่องนักปรับเสียงเปียโนคว้ารางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมหลิงเยวียนก็คว้าน้ำเหลวมาถึงสามปีเต็มๆพวกคุณรู้ไหมว่าผมผ่านสามปีนี้มาได้ยังไง ผมเองก็ยังไม่เชื่อเลยก็แค่รางวัลไม่ใช่หรือไงหรือว่ารางวัลดราก้อนอวอร์ดปีหน้าเรื่องชีวิตมหัศจรรย์ทรูแมนโชว์จะพลาดท่าอีก แถมยังมีชีวิตอัศจรรย์ของพายรางวัลดราก้อนอวอร์ดปีหน้าผมจะยังไม่ไปร่วมงานแต่ผมต้องคว้ารางวัลมาให้ได้ไม่ได้ล้อเล่นผมจะทำให้พวกคุณรู้ว่าความโหดเหี้ยมคืออะไร